ใครที่ชอบกินหมูสามชั้นนะคะ อันนี้หมูสามชั้นทอดเกลือเนาะ โอ้ยนี่แบบไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ น้ำมันออกมาขนาดนี้เลยค่ะ หมูสามชั้นชิ้นหนึ่งนะ ไม่ใช่ชิ้นหนึ่งด้วย ครึ่งชิ้น น้ำมันออกมาเต็มเลย แต่ก็แล้วแต่ชอบนะ นี่ได้น้ำมันนี่นี่ยังไม่สุกดี น้ำมันออกมาได้ขนาดนี้ค่ะ แต่ก็อร่อยนะเนี่ย อันนี้ใส่โรยเกลือไปแล้วก็เอามาทอดนะคะ น้ำมันออกมาเต็มเลย อันนี้คือทอดไล่น้ำมันก่อนนะคะ ใครจะกินหมูสามชั้นนะ ไล่น้ำมันออกสักนิดนึงนะคะ นี่ขนาดไล่น้ำมันออก น่าจะออกได้สักประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ก็จะเหลืออยู่ในชิ้นหมูอีกนะน้ำมันนะ ประมาณส่วนหนึ่ง ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะเนี่ย แต่ก็เอาเหอะเหลืองละ พอแล้วเนาะ